อ่านะครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ บริเวณภายในโรงเรียน นะครับ บรรยากาศ ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ชม อ่า นะครับ เออ บอกว่าเหมือนเต่าหินเหมือนเต่าไม่รู้ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบ้านเลยนะครับเป็นบ้านที่มีเคยมี คนอยู่เป็นเออนี่ไงเขาเขียนบอก บ้านพักสหายธนงแซ่ลีแซ่ลี ทำหน้าที่ควบคุม ลูกหมูม้งซึ่งคอยทำการดักซุ่มโจมตีทหารฝ่ายไทย โดยใช้ยุทธวิธีการรบแบบจรยุทธ์ นะครับ นี่นะครับบรรยากาศโดยทั่วไป หัวย่างๆนี้กันแม่เสียวสลัง <laughs> อากาศมันเป็นเย็นๆอันนี้ก็น่าจะเป็นบ้านเก่านะครับตรง เอ่อแต่ว่ามันสภาพมันก็อาจจะหายไป นะครับตรงนู้นก็เป็นคลังอาวุธก็น่าจะไม่เหลือซาก อาจจะเป็นแบบเป็นเพิงประมาณนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวพาเดินชมต่อนะครับ
ฮิคปะ ฮิคปะ โอ้ เพราะตรงนี้มันมีไม้ตรงนี้ไม่มีไม้ สวยมากเลย บอกว่าบ้านซับโซมมาก
ซับโซมคืออะไร
ซับโซมก็ทุกคนเราจะพาไปดูส่วนสำคัญนะครับ
พูดใหม่สิ ส่วนสำคัญอะไรครับ
รถ
รถอะไรไหนไปดูสิเร็วๆเฮ้ย
รถอะไรก็ไม่รู้ เขาสร้างกันเอง
นี่ไงมันมีป้ายอ่านอยู่ โอ้ บอกว่าอะไร เหยื่อสงครามนะครับผม
สงคราม
โอ้
รถคือเก่าแก่มาก
รถแท็กเตอร์บริษัทพิฆเนศ ถูกปคค พกค ยึดเมื่อครั้ง สร้างถนนสายนครไทยด่านซ้ายชิ้นส่วนบางส่วนถูกนำไปสร้างกังหันน้ำ อืม
แล้วพ่อมาดูตรงนี้ดิ
เท่มากอะ
เนี่ยมันมีมันมีขีดอะไรด้วยตรงเนี้ย มันเป็นแบบขีดๆอะ
อืม
ทุกคนมันเป็นขีด
โอเค เราจะไม่เดินไปกังหันน้ำนะ เพราะว่า มันไกล <laughs> แล้วก็มันเหมือนฝนจะตกด้วยนะครับทุกคน อ่า เดี๋ยวเราไปไหนนะ
ทุกคนดูกระท่อมสิคะมันไม่เหมือนกระท่อมอื่นๆเลยดูสิ
ดูกระท่อม มัน
กระท่อมอื่นๆจะมีหลังคาที่แตกต่างกัน
อันนี้เป็นหลังคาไม้ไผ่ไง ไม่เหมือนกันเฉยๆตรงหลังคา แต่ข้างในก็เหมือนกัน
ถ้า หลังคาตรงนั้นเป็นหลังคาไม้
ใช่ โอเค ไป เดี๋ยวเราไปอะไรนะ ไปดูที่ผาชูธงหรือลานหินปุ่มกันนะครับทุกคน โอเค วินเนอร์ไป see you โอเค เจอกัน <laughs> ทุกคนเราพลาดนะครับ กังหันน้ำไม่ได้อยู่ ตรงฝั่งนู้นนะครับ ที่เราเดินมาเห็นรถนะ ที่เราบอกว่ากังหันน้ำเดินลงไปในป่า กังหันน้ำมันอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคน ไม่ทราบว่า เห็นไหมมันเป็นทาง ทางลงตรงนั้นอะตรงทางโค้งอะทางเดินลง เดินลงไป นะครับ โอ้เสียงเกือบหนังเอียดเอียดเอียดนี่ ถนน ไปภูทับเบิก ไปนครไทย หรือที่ทำการอุทยาน
ทุกคนมาดูนี่ทุกคนมาดูนี่
ไปดูอะไร
มาดูก่อน
ไม่ไป
ไม่หายแล้ว
ฝั่งนี้ก็จะมีชาวบ้านมาขายสินค้า
นั่นหนึ่งไงอ่ะ
อาหารป่า พืชผักที่ชาวบ้านเขาปลูก นะครับ ไปดูไหมกังหันน้ำน่ะ เดินไกลไหม
ไป
อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง อย่าพึ่งลงมา โอเค หยุด ดูคุณปู่กับคุณย่าถ่ายรูป <laughs> โอเค
เขาเป็นปู่ย่า